สาวไอซ์ อภิษฎาผันตัวไปเป็นแม่ค้าค่ะ ไอซ์ อภิษฎาเองหลายคนต้องรู้จักเธอคนนี้นะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะด้วยความที่เจ้าตัวก็เป็นสายแฟชั่นที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพิ่งให้กำเนิดน้องเลอามาค่ะ แต่ว่าคุณแม่นั้นเนี่ยไม่เหมือนคุณที่เรียกได้ว่าเพิ่งคลอดเลย เพราะหุ่นคุณแม่เขาเป๊ะปังไปซะทุกอย่างเลยค่ะ ไอซ์เปิดใจทั้งน้ำตา คุณแม่มือใหม่หาเลี้ยงครอบครัวผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวขยันและมีความตั้งใจมากๆ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอในการตั้งใจพยายามทำงานครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ